สวัสดีครับทุกคนพบกับผม JAMESMER STUDIO กับเกม Hitman Reborn นะครับวันนี้ผมจะสอนทุกคนต่อ combo เรื่องของ Arena กันนะครับเป็นเรื่องของ Real Time นะครับแล้วก็เรียนรู้เรื่องของลงทีม 3 ตัวด้วยครับ Arena 2 แบบนั่นเองนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเทคนิคนั้นเป็นอย่างไรบางคนอาจจะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับมาดูเรื่องของหลักการก่อนดีกว่าก่อนที่จะเริ่มการจัดทีมแล้วก็ลง Arena กันครับเรื่องแรกเลยนะครับก็ลองจินตนาการดูนะครับถ้าเอาเบเฟกอร์ฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายเรานะครับออก skill พร้อมกันที่เป็น skill 2นะฮะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับจะโดนโจมตีแล้วก็ล้มลงไปนะครับนั่นก็เกี่ยวเรื่องของค่าบล็อกนั่นเองเมื่อเราออก skill พร้อมกันเพราะเขาบอกว่าในรายละเอียดค่าสถานะนะครับลองอ่านดูนะบล็อกเมื่อใช้ skill มีผล debuff พร้อมกันแสดงว่าถ้าเราแบบว่า skill หรือโจมตีพร้อมกันนะครับฝ่ายใดที่มีบล็อกสูงกว่าเขาจะไม่ล้มแต่เราจะล้มซะแทนนั่นเองตัวละครที่มีค่าบล็อกต่ำกว่าจะถูก debuff นั่นเองนะเมื่อเราหลบหลีกแล้วนะครับตัวละครจะไม่ได้รับความเสียหายมันจะไม่เหมือนเกมอื่นเราหลบหลีกก็จะไม่โดน skill ไม่โดนอะไรเลยใช่ไหมครับแต่เกมนี้ยังโดน debuff ตามปกติแสดงว่าเราหลบหลีกเป็นร้อยเป็นพันนะครับเราก็ยังโดน stun หรือโดน debuff อยู่ปกตินะครับแต่ว่าเราจะไม่โดน damage ค่าหลบหลีกนั้นเมื่อเราโดนโจมตีมาปั๊บปั๊บปั๊บ damage ไม่ค่อยรับแต่ว่า debuff ยังปกติอยู่เหมือนเดิมนะครับยังโดนชะงักอยู่อะไรพวกนี้นะแล้วก็ค่าฮิตนะครับเมื่อเป้าหมายถูกโจมตีจะถูกลดอัตราป้องกันนะครับยิ่งฮิตเยอะก็ยิ่งดีครับการโจมตีที่ค่อนข้างดีขึ้นนะครับแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามที่โดน damage เป็น critical ทั้งสิ้นเลยค่อนข้างจะดีมากครับโอเคพอเราเข้าใจเรื่องของสถานะแล้วครับเราก็ต้องไปใส่การให้ถูกตรงตัวนะฮะว่าตัวไหนต้องการบล็อกตัวไหนต้องการหลบหลีกหรือตัวไหนต้องการโจมตี critical นะครับที่ผมจะบอกก็คือค่าบล็อกเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับในการลง 3-3 นะครับไปที่สนามประลองแล้วผมจะลงให้ดูนะครับว่ามันแพ้ยังไงนะดูซิว่าบล็อกเขาหรือบล็อกเราใครเยอะกว่ากันครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับถ้าเราโดนดีดกระเด็นแบบเมื่อกี้นะครับแสดงว่าค่าบล็อกของเรานั้นต่ำกว่าเขาอย่างมากเลยครับเราเลยแพ้แบบเกือบ 100% เลยนะ เห็นไหมครับว่า skill เนี่ยออกพร้อมกันเป๊ะเลยแต่เราเนี่ยปลิวไปข้างหลังเพราะว่าบล็อกเขานั้นน่ะเยอะกว่าเรานั่นเองมันก็จะเสียเปรียบเกือบ 100% เลยครับแล้วก็กลับมาที่ skill นะครับที่ทุกคนมักจะมองข้ามกันค่อนข้างมากครับก็คือ skill ช่วยเหลือนะครับกดไปที่ช่วยเหลือก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ผู้ช่วยเหลือตัวแรกเลยครับหลบหลีกขั้นสูงนะครับก็คือถ้าเราหลบหลีกในวิสุดท้ายจะเปิดใช้หลบหลีกขั้นสูงภายใน1วิเมื่อโจมตี damage 300% นะเราจะโจมตีแรงขึ้น 300% เลยนะเมื่อเราหลบหลีกแล้วนะครับภายใน15วินาทีใช้ได้สุดๆ1ครั้งเท่านั้นนะครับภายใน5วิจะมีโอกาสฟื้นฟูหลบหลีกกลับไป1ครั้งนะครับสูงสุด3ครั้งเลยถือว่าดีมากๆเลยนะครับหลบหลีกนี่หมายความว่าอะไรถ้าเราเปลี่ยนตัวหรือว่ากระโดดหลบกลับหลังอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะโอเคแล้วเรามาตีกันดูนะครับจากคุณสกัตนั่นเองนะน่าจะอ่านถูกโอ้ย4ดาวนะครับ4ดาว2ตัวเลยแล้วก็6ดาว1ตัวนะครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะลองดูกันนะครับ เห็นไหม นี่แหละครับเขาโดน combo ยาวๆแล้วครับตอนนี้ ดูที่เขาจะไหวหรือเปล่านะครับ อันนี้เขาเสียไปแล้วครับเขาเสียเรื่องจังหวะ damage ไปแล้ว แต่รอเขากระโดดกลับหลังนะครับ โอ้โหโดนเต็มๆหลบไม่พ้นครับเนี่ยถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวนะครับเขาจะเสียหลักมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเราหลบมาข้างหลังก่อนแล้วก็ skill กลับไปปึ้ม นี่ครับ ปึ๊บ พอเราใช้ไปแล้วเราก็เปลี่ยนตัวใหม่เลยครับ นี่ โอ้โหโดน damage เต็มๆครับ เปลี่ยนตัวเห็นไหมฟื้นฟูเรื่องของค่าอันนี้ขึ้นมาทันที ulti ดู เขาก็ยังโดนอยู่ดีนะครับแล้วเราก็วิ่งกลับหลังไปเห็นไหม เขาก็จะเสียเรื่องของค่าการกระโดดไปแล้วครับ นี่เราก็หลบเราก็เปลี่ยนตัวเลย อู้อันนี้เสียจังหวะไปแล้วครับ โอ้เมื่อกี้โดน skill เฉยเลย โอเคอันนี้ก็แพ้ไป เปลี่ยนตัว เดี๋ยวเขาก็โดนกลับหลังเห็นไหมครับ อู้ไม่โดน ปึ๊บ เต็มเต็ม เนี่ยถ้าเขาโดนชะงักแบบนี้ที่เรารู้กันอ่ะถ้าค่าบล็อกเขาน้อยเราออกพร้อมกันเนาะ เขาก็จะเสียเปรียบ 100% เลยครับ หลบครับ หลบแล้วก็เปลี่ยนตัว อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหเมื่อกี้กดไม่ทันครับ ต้องเปลี่ยนตัวบ่อยๆเห็นไหมครับ นี่ผมก็เปลี่ยนตัวเรื่อยๆเลย อันนี้เขาตีไปก่อน นี่ไงหลุด combo นี่เขาหลบแล้วครับเต็มๆ เนี่ยถ้าใครหลบก่อนเนี่ยเสียเปรียบ 100% ครับแตกแน่นอน แม้ดาวเขาจะเยอะกว่า เขาก็สามารถแพ้ได้เหมือนกันนะครับถ้าเรา combo รัวๆพุ่งไปแล้ว อ้าวแต่จานแจ๊โดนก่อนครับ แต่ไม่เป็นไรโดดหลบกลับมาครับเอ้า อุตส่าห์กระโดดมาข้างล่างยังโดนข้างบน เฉยเลยนะครับเมื่อกี้ มาไม่เป็นไรครับยังไหวอยู่เดี๋ยวเราล้มแล้วก็กดฮิวเลยครับ กดฮิวหน่อย เมื่อไหร่จะล้มสักทีนานจัง เขาเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย ฮิวเลือดหนึ่งทีแล้วก็พุ่งกลับหลังไปครับโดนเต็มเต็ม เอาโดนเฉย แล้วก็ ulti ครับนี่ไงโดนเต็มๆเลยเห็นไหม ฟื้นฟูหลบหลีกมาตลอดเลยครับเดี๋ยวผมก็โดดหลบเดี๋ยวผมก็โดดหลบเห็นไหมครับอันเนี้ย combo เนี่ยโคตรจะเจ๋งเลยลองไปใช้กันดูครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมเอา combo นี้ไปตีพี่กิจงายให้ดูเพราะว่าผมอัดในตอนที่เล่นในโทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับไปดูกันได้เลยแล้วก็เอา combo นี้ไปใช้กันดูนะครับบอกเลยว่ามันแน่นอนมีอะไรที่สงสัยก็สามารถถามกันได้เลยนะคลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
この技はどうだ。やれやれ。熱いのを
戦う気はないのか。次は俺の番だ。
熱いの。この技はどうだ。覚悟しろ。
来いよ。バイビー。来いよ。王子バイビー。贈り物だよ。逃がさねえよ。逃がさねえ。エクストリーム。戦う気は、エクストリーム。ないのか。お前の弱点は切った。次は俺の番。スパーナー。お前の弱点は切った。ゼロ地点。
熱いの暗いな。
ファーストエディション。
やれやれ。この技はどうだ。やれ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 ぜ。やれやれ。
俺は5割の力しか出していない。次は俺の番だ。戦う気はエクストリーム。デバイスエクストリーム。俺は5割の力しか出していない。ゼロ地点突破。ファーストエディション。
熱いの暗いな。この技はどうだ。
来いよ。
覚悟しろ。
来いよ。ナイフで切り裂き。バイビー。王子から贈り物だよ。バイビー。エクストリーム。エクストリーム。エクストリーム。ファーストエディション。俺は5割の力しか出していない。戦う気はないのか。ゼロ地点突破。
来いよ。
ファーストエディション。
バイビー。
覚悟しろ。
俺は5割の力しか出していない。
熱い
スパーナー。ゼロ地点突破。
エレクトリコ
ファーストエディション。
この技はどうだ。
エクストリーム。エクストリーム。次は俺の番だ。手倍数。お前の弱点。次は俺の番だ。戦う気はないのか。俺は5割の力しか出していない。ゼロ地点突破。ファーストエディション。
来いよ。王子から贈り物だよ。バイビー。
戦う気はないのか。
来いよ。
エクスト
熱いの暗いな。行くぜ。
逃がさねえよ。王子から贈り物だよ。来た。来いよ。
これで並盛りに帰れそうだね。